หวังว่าการต้อนรับที่สนามบินจะสร้างความประทับใจแก่ทุกท่านได้ไม่มากก็น้อย
เราเชื่อว่าท่านคงเคยได้ยินข่าว ประเทศไทยเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ในการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ได้อย่างดี
โดยผลการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อจัดอยู่ในระดับดีมาก พบอัตราการตายต่ำคือร้อยละ 1.72 ซึ่งผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่สามารถหายและกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างปกติ
เราสามารถตรวจพบเชื้อในห้องปฏิบัติการได้ 2-7 วันหลังรับเชื้อ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการ ก็สามารถแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ 3 วันก่อนมีอาการ และหลังมีอาการประมาณ 8 วัน
จึงเป็นที่มาและขอให้ท่านต้องกักตัว 14 วันทันที หลังจากที่ท่านเดินทางกลับจากต่างประเทศ เพื่อสร้างระยะห่างทางสังคม มิให้เชื้อแพร่กระจายออกไปสู่คนไทยในประเทศ
หากท่านเองนะครับได้มีการติดเชื้อขึ้นมาโดยขณะที่ท่านเองก็ยังสวมหน้ากากอนามัยอยู่ ก็จะเป็นโอกาสที่จะแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นได้น้อยลง แล้วก็หากมีการติดเชื้อจริงๆ จากคนที่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่ คนที่รับเชื้อก็จะน้อยลงไป แล้วความรุนแรงของโรคก็น้อยไปด้วยครับ
เพราะวิธีการสกัดกั้นการแพร่เชื้อที่ได้ผลดีที่สุด คือการสวมใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือบ่อยๆ การรักษาระยะห่างกันเกิน 2 เมตร การหลีกเลี่ยงการอยู่ในห้องที่อากาศไม่ถ่ายเท การกินร้อนและการใช้ช้อนส่วนตัว วิธีการเหล่านี้จะป้องกันตัวเองจากการรับเชื้อจากผู้อื่น และป้องกันการแพร่กระจายเชื้อจากตัวเราให้กับผู้อื่น ที่สำคัญที่สุดทุกคนทำได้
ขอให้ท่านที่ต้องรับการกักกันโรคในสถานกักกันโรคหรือควอรันทีนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด เราจะดูแลท่านอย่างดีจนปลอดภัยพ้นระยะฟักตัวของโรค 14 วัน ขอบคุณครับ
หากท่านติดเชื้อหรือมีอาการ เช่น ไข้ ไอ เจ็บคอ เหนื่อยมากหรือเพลีย โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ในสถานที่กักตัวที่ท่านอยู่โดยเร็ว
ซึ่งท่านก็จะถูกย้ายไปทำการรักษานะครับที่โรงพยาบาลที่รัฐจัดเตรียมไว้ให้ โดยคณะแพทย์และพยาบาลเราเนี่ยจะอธิบายนะครับถึงกระบวนการรักษาต่อไป หากท่านมีอาการไม่สบายใดๆนะครับหรือสงสัยในกระบวนการรักษา ท่านสามารถจะถามจากคณะแพทย์พยาบาลหรือสหวิชาชีพของเราได้ตลอดเวลาครับ
ทั้งนี้แม้ว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 จะเป็นเชื้อไวรัสชนิดใหม่ แต่เรามีคณะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ที่จะคอยดูแลรักษาท่านอย่างดีที่สุด ตามแนวทางการทำงานที่ได้มีการศึกษาข้อมูลมาแล้วว่ามีประสิทธิภาพ
ความร่วมมืออย่างจริงใจและความมุ่งมั่นของท่านเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยสามารถควบคุมการระบาด ของโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี เราหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ว่าท่านจะสามารถปรับตัว ให้เข้ากับวิถีชีวิตใหม่ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบายการให้ข้อมูลที่จำเป็น ถูกต้องของท่าน เป็นปัจจัยสำคัญที่จะนำไปสู่การกำหนดนโยบายและวิธีการ ในการที่จะสร้างมาตรการที่จำเป็นมีประสิทธิภาพในการควบคุมป้องกันโรคโควิด -19 ทำให้คนไทยประเทศไทยปลอดภัยจากโรคนี้ไปอีกนานเท่านานครับ
และขณะนี้นะคะ ประเทศไทยมีแผนงานวิจัยทางคลินิกโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กับการวิจัยครั้งสำคัญที่จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อ ลดความรุนแรงของโรค และช่วยให้ผู้ป่วยได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย โดยหากพบว่าท่านติดเชื้อโควิด -19 ท่านสามารถร่วมเป็นอาสาสมัครการวิจัย เพื่อทำประโยชน์ครั้งสำคัญ ร่วมช่วยให้ประเทศไทยปลอดภัยจากโรคโควิด -19 ได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 081-754-5573 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมโดยสแกน QR Code ด้านท้ายของคลิปนี้ค่ะ
คณะผู้จัดทำขอขอบคุณทุกท่าน
ที่ได้ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการควบคุมโรคโควิด -19 ในประเทศ ให้เกิดผลดีที่สุดค่ะ
และทำให้ประเทศไทยยังคงความเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมในการควบคุมโรคในระดับนานาชาติต่อไป
พวกเราคนไทยปลอดภัยจากเชื้อโควิด -19
ด้วยวิถีชีวิตใหม่ในแบบ New Normal